เพลิน เพลินไปเพลินมาขออีกอันเถอะขออีกอันเถอะอันที่สามไปเลยออกชมคลิปแล้วก็ออกชมคลิปก็ออกคือถ้าอย่างนี้ทำซ้ำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยทาง เอ ไอ มองเป็นสแปมทันที นะมองเป็นสแปมทันทีแต่ถ้าท่านชมคลิปเพื่อนจนจบออกชมคลิปแล้วก็ออกชมคลิปก็ออกคือถ้าอย่างนี้ทำซ้ำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยทาง เอ ไอ มองเป็นสแปมทันที นะมองเป็นสแปมทันทีแต่ถ้าท่านชมคลิปเพื่อนจนจบ <laughs> แล้วเราจะได้แต้มเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์เนาะ หรือคนทั่วไปทำนะคุณมีลักษณะคล้ายๆหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์เขาก็จะเขียนรายละเอียดเนี่ยแจ้งเรามานะครับว่าเออเรา เรากดไลค์กดแชร์เยอะไปนะเพื่อนๆถามมาก็คือการกดไลค์กดแชร์เยอะๆ กับการชมซึ่งท่านอาจจะเป็นลักษณะของการไปชมเข้าไปเปิดชมคลิปเพื่อนแล้วก็ยอมรับว่าเราก็ลืมตัว ลืมในการที่กดไลค์กดแชร์กดไลค์เพลินนี่ครับไม่ใช่อะไรเพลิน เพลินไปเพลินมาขออีกอันเถอะขออีกอันเถอะอันที่สามไปเลย <laughs> session หมดอายุโดนเตือนเลยประมาณนี้ครับคุณต้องหยุด การทำตรงนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เพื่อนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ถ้าเราไปชมแป๊บเดียวเขาก็จะได้จำนวนนาทีเนาะเป็นวิแค่นั้นเองก็นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับยิ่งถ้าทำซ้ำบ่อยๆบ่อยๆคือเหตุผลอื่นที่ที่เป็นคำตอบให้กับตัวเองได้แต่ผมก็พยายามจะจะขยายความและให้มันเห็นภาพเรื่องของการปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะผมก็เจอมาแล้วบางครั้งยอมรับว่าเราก็ลืมตัว ลืมในการที่กดไลค์กดแชร์กดไลค์เพลินนี่ครับไม่ใช่อะไรเพลิน เพลินไปเพลินมาขออีกอันเถอะขออีกอันเถอะอันที่สามไปเลยด้วยอันนี้เป็นข้อดีที่เราไปชมคลิปเพื่อนจนจบอีกอันหนึ่งก็คือทาง เอ ไอ ชอบนะครับชอบที่อยากจะให้ทุกคนนะครับไปชมคลิปเพื่อนเพราะ การชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วผมว่าดูดีปลอดภัย นะครับดีกว่าดีกว่าที่กดไลค์กดแชร์เยอะๆในมุมมองผมนะซึ่งบางท่านอาจจะมี แต่กดไลค์กดแชร์เนี่ยการเข้าถึงลดลง เอ ไอ ปิดการมองเห็นเปิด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 ปิดเปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยครับสแปมแน่นอนอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่าการกดไลค์กดแชร์เยอะๆกับการชมคลิปเพื่อน ถูกเตือนถูกอะไรเพราะว่าเราชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วท่านลองนึกภาพดูการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยหนึ่งวันนั้นได้สักกี่คลิปผมทำมาแล้วประโยชน์กับหลายๆท่านโดยเฉพาะมือใหม่เนาะหรือท่านที่อยากเรียนรู้ หรือท่านที่กำลังผ่านการสร้างรายได้ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วก็มีประสบการณ์ประโยชน์กับหลายๆท่านโดยเฉพาะมือใหม่เนาะหรือท่านที่อยากเรียนรู้ หรือท่านที่กำลังผ่านการสร้างรายได้ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วก็มีประสบการณ์ชมคลิปเพื่อน จนจบอันไหนดีกว่ากัน บางท่านก็ยิ้มเนาะรู้แล้วนะแต่บางท่านก็ ลึกกว่าประสิทธิผลนะครับก็ฝากเป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะครับขอออกชมคลิปแล้วก็ออกชมคลิปก็ออกคือถ้าอย่างนี้ทำซ้ำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยทาง เอ ไอ มองเป็นสแปมทันที นะมองเป็นสแปมทันทีแต่ถ้าท่านชมคลิปเพื่อนจนจบไป การชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ย ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาในเรื่องของ การเป็นสแปมหรือ การการชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วผมว่าดูดีปลอดภัย นะครับดีกว่าดีกว่าที่กดไลค์กดแชร์เยอะๆในมุมมองผมนะซึ่งบางท่านอาจจะมีรายได้แล้ว แต่ว่าโฆษณายังไม่ทันขึ้นเลยออกแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะไม่ได้นะครับกดรายได้จากโฆษณาเขาจะไม่ได้เลย นะครับแต่ถ้าท่าน ถูกเตือนถูกอะไรเพราะว่าเราชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วท่านลองนึกภาพดูการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยหนึ่งวันนั้นได้สักกี่คลิปผมทำมาแล้ว การชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ย ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาในเรื่องของ การเป็นสแปมหรือ การซึ่งท่านอาจจะเป็นลักษณะของการไปชมเข้าไปเปิดชมคลิปเพื่อนแล้วก็วัดคือประสิทธิภาพนี่ครับในการทำงานมีประสิทธิภาพไม่ใช่ประสิทธิผลประสิทธิผลคือการที่เรากดไลค์กดแชร์ให้ได้ปริมาณเยอะๆถูกเตือนถูกอะไรเพราะว่าเราชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วท่านลองนึกภาพดูการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยหนึ่งวันนั้นได้สักกี่คลิปผมทำมาแล้ว ไลค์กดแชร์กับการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันโดยสรุปผมมองว่าการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยดีกว่าแล้วก็เราได้แต้มดีด้วยนะครับวัดคือประสิทธิภาพนี่ครับในการทำงานมีประสิทธิภาพไม่ใช่ประสิทธิผลประสิทธิผลคือการที่เรากดไลค์กดแชร์ให้ได้ปริมาณเยอะๆการสิ่งที่ดีซึ่งก็คิดว่าความรู้นี้หลายๆท่านฟังแล้วต้องได้ประโยชน์ นะครับ และน่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจที่แต่ไม่จบอย่างเงี้ยก็มีค่าพอๆกันคือเป็นสแปมเพราะเปิดเยอะเนาะแต่หากว่า ถูกเตือนถูกอะไรเพราะว่าเราชมคลิปเพื่อนจนจบแล้วท่านลองนึกภาพดูการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยหนึ่งวันนั้นได้สักกี่คลิปผมทำมาแล้วนะฮะที่ได้ปฏิบัติมาก็เอามาแบ่งปันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องที่ผมทำแล้วมันโอเค ในส่วนที่ไม่ถูกต้องผมก็ไม่ได้มาแบ่งปันนะครับผมก็เอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านโดยเฉพาะมือใหม่เนาะหรือท่านที่อยากเรียนรู้ หรือท่านที่กำลังผ่านการสร้างรายได้ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วก็มีประสบการณ์แต่ไม่จบอย่างเงี้ยก็มีค่าพอๆกันคือเป็นสแปมเพราะเปิดเยอะเนาะแต่หากว่าหรือว่าเราเปิดคลิปเปิดเปิดปิดเปิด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 เยอะไปเงี้ยเขามองเป็นสแปมทันที นะครับก็คงคงนำเทคนิคหรือความรู้ประสบการณ์เรื่องของการกดไลค์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าก่อนเที่ยงนะครับ ก็มาทักทายกับทุกท่านแล้วก็นำความรู้ดีๆที่เป็นประโยชน์โดนเตือนเป็นสแปมอีกครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลือกปฏิบัติเอาก็แล้วกันว่าท่านควรจะทำแบบไหน ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบบางท่านรีบนะครับ รีบกลัวจะ ควรจะต้องรับชมคลิปเพื่อนๆที่เขาตั้งใจทำนะให้จบ นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์จากการไปชมคลิปเพื่อนคือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี เอ ไอ เขาชอบหรือว่าเราเปิดคลิปเปิดเปิดปิดเปิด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 เยอะไปเงี้ยเขามองเป็นสแปมทันที นะครับ ก็คงคงนำเทคนิคหรือความรู้ประสบการณ์เรื่องของการกดไลค์หรือว่าเราเปิดคลิปเปิดเปิดปิดเปิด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 เยอะไปเงี้ยเขามองเป็นสแปมทันที นะครับ ก็คงคงนำเทคนิคหรือความรู้ประสบการณ์เรื่องของการกดไลค์กดแชร์กับการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันโดยสรุปผมมองว่าการชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ยดีกว่า แล้วก็เราได้แต้มดีด้วยนะครับรายได้แล้ว แต่ว่าโฆษณายังไม่ทันขึ้นเลยออกแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะไม่ได้นะครับกดรายได้จากโฆษณาเขาจะไม่ได้เลย นะครับ แต่ถ้าถ้าผมคลิปเพื่อนนะครับก็ได้สักสองสามสี่ห้าคลิปประมาณนี้แหละครับแต่หลายๆท่านบางท่านอาจจะบอกว่าชมคลิปเพื่อนแล้วถูกเตือน ถูกเตือนถูกเป็นสแปมอะไรประมาณนี้ด้วย อันนี้เป็นข้อดีที่เราไปชมคลิปเพื่อนจนจบ อีกอันหนึ่งก็คือทาง เอ ไอ ชอบนะครับ ชอบที่อยากจะให้ทุกคนนะครับไปชมคลิปเพื่อนเพราะแต่ไม่จบอย่างเงี้ยก็มีค่าพอๆกันคือเป็นสแปมเพราะเปิดเยอะเนาะแต่หากว่านะครับตรงนี้แล้วก็เขาจะเปิดการมองเห็นที่ดีมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยนะครับตรงนี้แล้วก็เขาจะเปิดการมองเห็นที่ดีมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยสแปมเต็มๆอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าท่านชมคลิปเพื่อนหนึ่งนาทีขึ้นไปหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีหรือสามนาทีหรือห้านาทีอย่างเงี้ย เหตุผลอื่นที่ที่เป็นคำตอบให้กับตัวเองได้ แต่ผมก็พยายามจะจะขยายความและให้มันเห็นภาพเรื่องของการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะผมก็เจอมาแล้วบางครั้งเขาวัดประสิทธิผลเนาะแต่ถ้าประสิทธิภาพคือ คุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มเวลาด้วย คือมองที่คุณค่ามองที่คุณภาพมันมันโอเคไหมตรงนั้นลึกนี่คือคือเรื่องของการกดไลค์กดแชร์เยอะๆใช่ไหมส่วนการชมคลิปเพื่อนให้จบ เราก็จะได้เพื่อนที่แท้จริงคลิปเพื่อนให้จบ เพื่อนๆก็จะได้สร้างรายได้ได้นาทีเนาะถ้าคนใน การชมคลิปเพื่อนจนจบเนี่ย ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาในเรื่องของ การเป็นสแปมหรือ การหรือคนทั่วไปทำนะคุณมีลักษณะคล้ายๆหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์เขาก็จะเขียนรายละเอียดเนี่ยแจ้งเรามานะครับว่าเออเรา เรากดไลค์กดแชร์เยอะไปนะทุกเพื่อนทุกคนนะทำคลิปมาเพื่อแบ่งปันเป็นคลิปที่ดีทั้งนั้นนะครับเป็นเจตนาเป็นความมุ่งหวังที่อยากให้คนอื่นๆได้เห็นได้รับชมนะเพราะฉะนั้นเราก็เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ คลิปของเพื่อนนะครับได้รับการรับชมที่ดีถ้ามีโฆษณาเพื่อนเราก็จะได้รายได้จากโฆษณาไทยครับไม่เป็นหรอกครับสแปมและ เอ ไอ ชอบด้วยชอบอยากให้ ครีเอเตอร์ทุกคนนะครับก็แบ่งปันแล้วก็ไปชมแล้วช่วยเหลือกันไปชมอย่างเงี้ยสแปมเต็มๆอย่างเงี้ยนะ แต่แต่ว่าถ้าท่านชมคลิปเพื่อนหนึ่งนาทีขึ้นไปหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีหรือสามนาทีหรือห้านาทีอย่างเงี้ย ซึ่งท่านอาจจะเป็นลักษณะของการไปชมเข้าไปเปิดชมคลิปเพื่อนแล้วก็โดนเตือนเป็นสแปมอีกครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลือกปฏิบัติเอาไปแล้วกันว่าท่านควรจะทำแบบไหนไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบบางท่านรีบนะครับรีบกลัวจะ ชมคลิปเพื่อน จนจบอันไหนดีกว่ากัน <laughs> บางท่านก็ยิ้มรู้แล้วนะแต่บางท่านก็ หรือคนทั่วไปทำนะคุณมีลักษณะคล้ายๆหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์เขาก็จะเขียนรายละเอียดเนี่ยแจ้งเรามานะครับว่าเออเรา เรากดไลค์กดแชร์เยอะไปนะเพื่อนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ถ้าเราไปชมแป๊บเดียวเขาก็จะได้จำนวนนาที